พามาตกปลาช่อนครับวันนี้ เหยื่อ WG ฮะ ไปดูกันว่าเราจะได้ผลงานไหมครับ ตัวนี้เป็นตัวกลางนะขนาดกลาง ปลากระดีฮะ ไม่รู้จะกัดให้ไหมนะครับ เดี๋ยวตามหาตัวกันเลย กัดแล้วโดนแล้ว โดนแล้ว มุดมุดมุด มุดนะครับ มุดนะครับ โดนแล้วครับนะ ปลามันมุดนะครับ ไม้เดียวเอาเลย WG ฮะ มาแล้ว ปลาช่อนฮะไซส์โลกว่า ไม้เดียวเลยครับ เห็นมันจิบน้ำนะ ตีใส่เลย ใส่นี้ ใส่ อย่านะอย่านะอย่าหลุดนะ gripper ไม่ได้มา เดี๋ยวยกเลย ไซส์ประมาณ โลครึ่งได้นะครับ ปลาช่อนนะครับ ไซส์ประมาณโลครึ่งนะครับ กับเหยื่อ WG นะครับเต็มคำเลย กลืนไปเลยฮะ ลงคอไปเลยฮะ ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะครับ ตัวใหม่นะครับ WG ครับผมขนาดกลางฮะตัวนี้ น้ำหนักบ่อประมาณลึก 1.50 เมตรนะครับ จะใช้งานนะครับ WG ตัวนี้ ครับก็ฝากผลงานด้วยนะครับ WG SOS ครับผมโอเคครับขอบคุณครับ เป็นตัวที่สองนะครับ กับการ test WG วันนี้นะครับ ยามเย็นๆเลยนะครับ เป็นเวลา4:30จะ5 โมงแล้ว ก็ใช้ WG สีทองนะครับ ขนาดกลางนะครับ ตัวนี้เหมาะสำหรับน้ำ1 เมตรขึ้นไปนะครับ ขอย้ำนะครับ1 เมตร เมตร20ขึ้นไปก็ได้นะฮะ ก็เป็น WG นะครับ ตัวเดิมแต้มที่2นะครับ กับไซส์นี้ กรอ ยก กรอหยุดก็ได้ ครับ ตาม step ครับ แล้วแต่จินตนาการเราเลยครับ โอเคครับ ฝากผลงานด้วยครับ WG นะครับผม SOS ครับผม ขอบคุณครับ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปเพียงเท่านี้ครับ หมดแดดแล้วครับ ปลาไม่กัดแล้ว โอเคครับผม ก็ ติดตามในคลิปต่อไปนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ